สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายอีกสักคลิปนะครับ วันนี้นะครับทางร้าน VS Light and Sound นะครับมาคุยกันในส่วนของตัวสายลำโพงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสายลำโพงสำเร็จรูปนะครับ จะ พร้อมใช้งานนะครับ จะเป็นสายลำโพงแบรนด์ CM นะครับ พร้อมหัว Speakon แบรนด์ AMPHENOL นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น สายนะครับรุ่น สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ขนาดสาย สองคูณสองจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ ทางร้านจะมีให้เลือกกันทั้งหมดนะครับ ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร และก็ ยี่สิบ เมตร นะครับผม โอเคนะครับ มาดูในส่วนของตัวหัว Speakon นะครับ ตัวนี้กด ง่ายเลยนะครับผม สะดวกสบายในการใช้งาน นะครับ ตัวรุ่นของสายก็จะเป็นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะเป็นแบรนด์ของ CM นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ทางร้านส่งลูกค้ากันสองชุดนะครับผม